Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you. I can't even lie. Cupid hit me with a bullseye. Hit hard, so I wanted to.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Piya Beauty Makeup ค่ะ Get ready with me กันจ้า หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป Get ready with me มานานมากๆ วันนี้ก็คือมาพัทยาจ้ะกับคุณสามีนะคะ ที่นอนอยู่ข้างหลังเป็นแบบ background เป็นก้อนในผ้าห่มอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วเราก็แบบเฮ้ยเธอมันแบบเราจะอัดคลิปโอเคเอาผ้าคลุมมันเลยละกัน
ทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งหน้านะ เราจะมาเมาส์มอยถึงสกินแคร์ที่เราใช้ก่อนก็คือของ Eucerin นั่นเอง ตัวนี้จ้า คือออกใหม่ล่าสุดทาง Eucerin เนี่ยเขาก็ส่งมาให้เราได้ลองใช้นะคะ ก่อนจะวางขายจริง ตัวนี้ก็คือ Spotless Brightening Booster Serum เป็นตัวที่พัฒนาสูตรมาจากรุ่น Double Booster Serum
ก็เป็นตัวเดิมที่เราชอบมากๆอยู่แล้วแล้วก็เคยรีวิวรีวิวแบบ สองสาม ครั้งเลย
ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ลดเลือนรอยสิวและจุดด่างดำเหมือนกันพวกฝ้ากระ แล้วเขาก็อัปเกรดเทคโนโลยีมาเป็นรุ่นนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็กระโดดข้ามมาซื้ออันนี้เลย สูตรเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะ สูตรสูตรใหม่ก็คืออันนี้เลย หน้าตาเขาก็จะสะสวยขึ้น อย่างรุ่นเก่าเนี่ยหัวเนี่ยเขาจะเป็นแบบสองหัวคือบีบออกมาแล้วเป็นสองเนื้อแล้วเราก็ต้องมาผสมกันเอง ส่วนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือบีบมาเป็นเนื้อเดียวเลย ผสมมาแล้วเรียบร้อย สารสกัดที่เป็นหัวใจหลักของเขานะทุกคนก็คือตัวไทอามิดอลเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Eucerin ก็คือไม่มีในแบรนด์อื่น เป็น whitening ที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวมี test แบบเยอะมากๆ
มีไฮยาลูรอนโมเลกุลเล็กกว่าถึง สี่สิบ เท่า มีเทคโนโลยี micro target ที่ผสานสารสำคัญให้สัดส่วนที่เหมาะสมและก็เสถียรที่สุด
ซึ่งตัวนี้เขาจะให้ประสิทธิภาพได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าที่เราต้องกดแล้วก็มาผสมเอง เขามี study ใหม่ที่ทำวิจัยยาวนานถึง หก เดือน เพื่อให้มั่นใจว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่มี side effect ใดๆ แถมผลลัพธ์เนี่ยก็คือดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วย สรุปสรรพคุณนะทุกคนก็คือเนื้อครีมเนี่ยซึมลึกขึ้น แล้วก็กำจัดพวกจุดด่างดำฝ้ากระรอยสิวได้จางลงใน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยได้จางลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดโอกาสในการกลับมาเป็นซ้ำด้วย เห็นผลชัดเจนขึ้นทำให้ผิวดู glow ดูใสขึ้นใน สอง สัปดาห์แรก
ขอเล่าถึงปัญหาผิวของเรานะคะทุกคนเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีจุดด่างดำรอยแดงจากสิวเนอะซึ่งตอนนี้ก็คือสิวเยอะมาก
ซึ่งรอยสิวเนี่ยหายเร็วมากเมื่อใช้ตัวนี้เห็นผลไว อันนี้ก็คือภาพ before after ของเราเองจ้า
I want you know where I can go home, when you're not around, and I'm
อ่ะ มาดู texture ของเขากัน ชัดๆอีกทีแทแดน เนื้อเนี่ยจะเป็นเซรั่มกึ่งเจลนะ มีความบางเบา ชุ่มชื้น แล้วก็ยืดหยุ่นมาก ดูดิทุกคน ยืดหยุ่นไหม ยืดหยุ่นแต่ไม่เหนียวนะ ซึมไวแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะด้วย คือเนื้อเขาดีจริงทุกคนแบบทำถึงมาก ซึมไวมาก ขอแบบเพิ่มตรงรอยสิวนิดนึง เพราะว่าจะเป็นคนที่มันเยอะช่วงล่างเนอะเราจะทาแบบ double ลงไปนิดนึง สรุปขมวดปมอีกทีนะทุกคน
ก็คือเราใช้แล้วชอบแล้วก็เห็นผลจริง จุดด่างดำลดเลือนจริง โดยที่ไม่รู้สึกว่าหน้าบางใช้ในระยะยาวได้ ผิวหน้าโดยรวมก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นซื้อต่อแน่นอนจ้า ตึ้ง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 ก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยอะเออเยอะมากไป search กันนะจ๊ะ น่าจะวางขายแล้วเนาะอืมทุกคนต้องบอกว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่เราแบบลืมลืมทุกอย่างมาก ลืมแม้กระทั่งชุดนอน
ชุดนอนก็ลืมอ่ะลืมทุกอย่างจริงเวลาที่แบบจะมาเที่ยวก็คือลืมของเก่ง เครื่องหนีบผมบ้างครีมกันแดด
เออ ไม่เคยพร้อมเลย step ต่อไปนะจ๊ะทุกคนเราจะลงเป็นกันแดดนะคะ ใช้เป็นของ L'Oreal เอส พี เอฟ ห้าสิบ
If you stay forever, let me show you love. Oh, no pretend. I'll be
คอนซีลเลอร์วันนี้นะจ๊ะก็จะผสานพลังของ Laura Mercier กับ Cover Mark Laura Mercier เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบคอนซีลเลอร์ที่เน้นเป็นไฮไลท์นึกออกไหมทำให้หน้าของเราพุ่ง ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่หน้าตรงเนี้ยแบนลงไป
ก่อนอื่นเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราต้องเรียนรู้สัดส่วนบนใบหน้าของเราหน่อยว่าแบบเรามีจุดบกพร่องตรงไหนจะได้แก้ไขถูกนะ
อย่างเช่นแบบหน้าป๊อปเนี่ยก็คือฝั่งเนี้ยเห็นไหมเนื้อตรงเนี้ยมันจะใหญ่กว่าข้างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งก็ต้องแบบกลบ contour ฝั่งนี้เยอะๆนะคะแล้วก็แบบดึงตรงนี้ออกมาให้มันพุ่ง ท่าไม่เหมือนท่าพุ่งเลยนะเมื่อกี้ แล้วก็รอยสิวนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะกลบด้วยคอนซีลเลอร์ของ Cover Mark ปาดไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง เอาจริงคนเราไม่มีใครที่แบบหน้าเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงนะคะในการเกลี่ยเราจะใช้ของ Anastasia Miare จริงๆ อันนี้เป็นแปรงแบบเอาไว้เกลี่ยแบบท้องคิ้ว แต่ก็ใช้ได้
Worth. No, I'm
เวลาใช้แปรงคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนเราก็จะแบบเกลี่ยด้วยแล้วก็ tap ด้วยเนาะเชื่อป่ะทุกคนคือแบบ
เราอะเป็นคนที่แต่งหน้านานมาก คือถ้าวันไหนตั้งใจแบบเอาสวยเลย แต่งแบบเป็นดารา อุ้ยแต่ละดาราคนไหน
<laughs> แต่งสวยแบบประหนึ่งดาราเนี่ยเราใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะ เสร็จแล้วนะจ๊ะก็จะใช้เป็น Laura Mercier อันนี้เราใช้เป็นสี สอง ดับเบิลยู
Can I call you baby? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
เปลือกตาด้วยนะทุกคน นี่ ลงเปลือกตาเพื่อที่จะให้อายแชโดว์เราเห็นชัดมากขึ้น
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
ลงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาลงรองพื้นกัน ใช้เป็นของ It Cosmetics นะ ลงแบบบางๆเลยทุกคน ตัวนี้เป็นรองพื้นที่เราชอบมากๆเลยนะ ตัวหนึ่ง ใช้แป้งลงนะ เพราะว่าเราจะลงแบบบางๆเลย ปัดแก้มของ Hourglass สี Wonder
Baby, you know I sing cozy.
อ่ะ ลงตรงแก้มนะคะแบบนี้
Don't you worry, I'll be
แปรงแบบอเนกประสงค์เลย อันนี้คือแปรงของ Dior นะเบอร์ สิบเอ็ด
Need somebody who can love me at my
เดี๋ยววันนี้เราจะสอนแต่งหน้าให้หน้าดูแคบลงแบบโหนกแก้มดูเล็กลง เพราะเราเป็นคนที่มีโหนกแก้มใหญ่ เราก็เลยจะแต่งให้โหนกแก้มเล็กนะจ๊ะ
ก่อนอื่นก็คือลงปัดแก้มนี่แหละ ไปแบบฉ่ำๆเลยเป็นการแบบเติมพื้นที่ว่าง ให้หน้าดูไม่โล้น แค่นี้หน้าก็จะแบบดูเล็กลงแล้วก็ contour นั่นเองนะคะ ของ โฟร์ ยู ทู สี เอส ศูนย์ เธอจะใช้แปรงนี้กับทุกๆอย่างไม่ได้ เวลาใช้แปรงเล็กนะมันจะแบบกำจัดจำกัดไม่ใช่จำกัด
จำกัดกำจัดโอเคกำจัดเอ้ย
จำกัดที่ในการลงได้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยลงเยอะนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเนื้อตรงนี้มันน้อยอยู่แล้ว คือแบบเนื้อออกปะ มาเน้นฝั่งนี้ดีกว่า
Can I call you baby? Can you be
ลงไปเลยบนปลายเยอะๆ เพราะว่าเราอยากให้จมูกเราดูเชิด
till the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world
ปัดคิ้วด้วยเจลเซ็ตผมนะคะทุกคน
can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
แต่งตาด้วย palette นี้เลยทุกคนเราชอบนะ เป็นของเมลินดาคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะ เป็นโทนสีน้ำตาลที่น่ารัก น้ำตาลตุ้น เออ คือสีน่ารักมากจริงๆทุกคน
ก็จะมีความฝุ่นๆนิดนึง แต่ว่ามันใช้แล้วมันก็ได้อยู่นะ คือสวยดี อาจจะแบบมีร่วงบ้าง แต่ก็ถือว่าสีชัดอยู่
เขามีหลายเฉดมาก ลองไปตามใน ไอ จี ได้นะ สีแรกที่เราจะลง
No pretend. I'll be right here, baby. You know I sing cozy. Oh, don't, don't you worry. Whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst. Ooh, ooh, ooh.
แต่งตานะ สไตล์เราเราก็จะชอบเน้นแบบฟุ้งๆ ก็คือไม่ต้องมีขอบหรือว่าอะไรที่ชัดมาก เพื่อให้หน้าเราดูแบบละมุน ใช้สีเดิมนะ
Me at my worst. No, I'm not perfect, but
liner นะเมลินดา เมื่อกี้แอบกรีดไปละ
Only you, nobody knew I put you.
ใช้แปรงช่วย
Can I call you baby? Can you be my friend?
หลังจากที่ตีกับอายไลเนอร์อยู่นานนะ เพราะมันแห้งมากก็เขียนเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะลงแบบน้ำไปด้วยแบบ liquid นะ
Oh, oh, no pretend when the world is caving in.
Oh, don't, don't you worry, I'll be there.
ติดขนตาปลอมจ้า เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เหมือนเดิมนะทุกคน ซื้อใน Lazada ก็ติดเป็นช่ออีกเหมือนกัน อะไรจะพิถีพิถันขนาดนั้น เอาจริงวงการติดขนตาทีละช่อทุกคนเข้าแล้วออกยากมาก
See my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear.
นี่เว้นช่องไฟแล้วก็ติดลงไป เติมตรงส่วนหางนะคะ
If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in
เขียนคิ้วนะทุกคนใช้ของคุณพี่ป้อมวินิตนะจ๊ะ สี Rich Brown
Oh, no pretend. I'll be right here, baby. You know I sink or swim. Oh, don't, don't you worry. I'll be there
เราจะมาดัดขนตาล่างให้มันแบบแบนกันนะ
when.
ใช้เป็นที่หนีบขนตากับไฟนะทุกคน แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงนะคะ
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you forward.
ปัดขนตากันค่ะ นี่ หลังจากที่ดัดให้มันแบบทิ่มลงมาข้างล่างแล้ว ปัดขนตาบนด้วยนะจ๊ะ ใช้ปัดคิ้วหน่อย แต่เราต้องเช็ดออกก่อน ใช้ทิชชู่เช็ด แป้งนะทุกคน เราใช้ของทรี เขามีเป็นแบบตลับแบบนี้แล้วทุกคน เป็นแป้งทานสลูนะคะ ทานสลู
But I hope you see my worth.
'Cause it's only you, nobody knew I put you for.
Palette แก้มทุกคนหวีดมาก อันนี้ออกใหม่เลย เรามาลองกันนะจ๊ะ ของนาทะแดนโห เป็นสีแบบปัดแก้มผสม shimmer เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีนี้ อุ้ยสีดื้อมาก พี่สาว ปัดแบบต่ำหน่อยนะทุกคนนี่
Baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองก็ยังใช้ได้อยู่ทุกยุคนะทุกสมัย ด้วยความที่เราอะหัวเถิกเราก็จะต้องใช้ที่กบไรผมนี่เป็นของเกาหลี
Caving in.
Oh, don't, don't you worry, I'll be there.
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็คือการทาลิปเราจะลงลิปมันก่อน
Love me at
ทาลิปเสร็จแล้วก็จะทำการซับ
No, I'm not perfect.
จะใช้เป็นอายแชโดว์อีกแล้วตลับเดิม
You nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I did the worst.
เราลงสีแดงนิดนึงจ้าด้วย palette นี้
If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in
เติมขี้แมงวันกันนิดนึงทุกคนขาดไม่ได้เลยอันเนี้ย
I want you know where I can go home, where you're not around, and I'm feeling down. So on you stay for a moment so I can see. And I, I need you so, 'cause right now you know there's nothing here's new, and I'm obsessed with you. Then I fell to the ground when she smiled at me and said, I don't wanna see you cry. You don't have to feel this emptiness. She said, I love you till the day that I die. Well, maybe she's right, 'cause I don't wanna feel like I'm not me. And to be honest, I don't even know why I let myself get down in the first place. Trying to keep my mind at bay. Sunflower still grows and I'm waiting for a minute till the sun's in through my eyes.